สวัสดีค่ะพี่ๆเดี๋ยววันนี้มาแชร์ไอเดียเทรดนะคะ ประจำสัปดาห์เนาะตอนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง เวลา สามโมงยี่สิบสี่ เนาะก็เดี๋ยวจะแชร์ไอเดียเทรดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จนถึงวันศุกร์ที่สองเนาะ ยี่สิบเก้า จนถึงวันศุกร์ที่สอง ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูข่าวก่อนเนาะข่าวอาทิตย์หน้าเนี่ยข่าวสามดาวเนี่ยเนาะเอาเป็นตัวกรองสามดาวสัปดาห์หน้าเนาะจะเริ่มวันอังคารเนาะมี จี ดี พี ของยุโรปเอ้ยของเยอรมนี สี่ทุ่มมี ซี บี Consumer Confidence นะคะ แล้วก็ว่างงานนะคะสี่ทุ่มวันพุธแต่เช้าเลยแปดโมงมี พี เอ็ม ไอ ของจีน แล้วก็มี ซี พี ไอ ของเยอรมนีสองทุ่ม ก็ Non-Farm เนาะแล้วก็ สี่ทุ่มครึ่ง คลังน้ำมันดิบ คิดว่าวันพุธอ่ะ มันมันเป็นคู่สมมาตรกันนะคะ ก็คือถ้าเจ้า Non-Farm ตัวเลขออกมาดีเนาะคนคนว่างงานน้อย อ่าทองจะลงเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บแก้งานตอนสี่ทุ่มครึ่งคลังน้ำมันดิบเนาะก็น่าจะวิ่งวิ่งแรงนะวันพุธ แล้วก็วันพฤหัสก็จะมีแถลงการการเงินธนาคาร อันนี้ก็การตัดสินใจดอกเบี้ยตีสองก็ แรงเลยค่ะ แล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี ซี พี ไอ อู้เยอะเลย พี เอ็ม ไอ อะไรเงี้ย คือพฤหัสข่าวแรงเลย แล้วก็วันศุกร์ก็ ก็ภาคการเกษตรค่ะ ก็แรงก็จะเริ่มแรงแต่วันอังคารเนาะ แล้วมันเป็นวันปิดเดือน ปิดเดือนปิด week อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องมา ตามข่าวเนาะ ก็ต้องเทรดในกรอบรอในกรอบช่วงหลังน้องจะรอในกรอบเนาะ แล้วก็ตัวแผนเอ่อหาภาพไม่เจอ เดี๋ยวเรามาดูแผนก็คือเนี่ยข้อที่เอามาดูไม่ได้ว่ามองว่าน้องแม่นหรืออะไรเนาะ ทุกคนแม่นหมด ทุกคนวางแผนเทรดได้หมด แต่อยากให้ดูว่าถ้าเรารอโอกาส win rate เราเยอะ เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ย เราจะรอ sell ตรงนี้เนาะแถว เอ็ม สามสิบ แถว สามห้า สามสี่ เปิดมา น่าจะวันอังคารเนี่ยเขาก็มาให้เรา sell แล้วก็รอมาปิด เพื่อที่จะ buy กลับแถว สองศูนย์ศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งเขาก็มาเนาะมาปุ๊บชักไส้เลยเนาะ ก็เนี่ยก็ได้ก็ได้หนึ่งไม้ นี่ก็ได้สองไม้ แล้วก็เขากลับขึ้นมาอีกก็อยู่ในกรอบคือ อันเนี้ยคือกำลังจะแชร์ว่าถ้าเราถ้าเรารอได้ ถ้าเรารอได้เนี่ยอู้เต็มคำเลยเราได้ตั้ง เกือบยี่สิบกว่าเหรียญเนี่ย เราได้จากตรงเนี้ยเราถือรอจากข้างบนเนาะลงมาข้างล่างเนี่ยปิดที่ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ buy ขึ้นไปก็ปิดที่ประมาณ ยี่สิบ กว่า แล้วมันจะมีอีกแผนหนึ่งที่ว่ารอดูอาการแถวตรงนี้ แถว ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เนี่ย ตรงนี้เราก็ได้เท่ากับว่าเรา win หนึ่ง win สอง win สาม เท่ากับถ้าเราออกไม้แล้วเรา manage วาง เอส เอ็ม เอส แอล ได้อะ คือจะมองว่าเราไม่ต้องเหนื่อยอะค่ะ เราเล่นตามแผนของเราอะเราเรามีเวลาแล้วเราไม่เครียด อย่างวันศุกร์ที่ผ่านมากราฟแทบ สวิงบนสวิงล่างเนี่ย ถ้าเกิดใครเข้าก็มีแบบเสียวๆร้อนๆ หรือว่าบางคนใจแข็งก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นสำหรับน้องนี่คือแบบมันจะปวดหัวอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยเทรดวันศุกร์ ก็เลยเอาเอาเอาแผนตัวนี้มาให้ดูเฉยๆเนี่ยค่ะว่าตรงเนี้ยเป็น sell zone ที่เราจะเล่นได้สามจังหวะสี่จังหวะเนี่ย แล้ว สมมุติเราได้ sell มา จากสามสิบกว่าเนาะ สามสิบแล้วเราถือแค่สองขาลบ ลบสิบก็ได้ พี่ๆได้ยี่สิบเหรียญ เนี่ย เนี่ยลงมายี่สิบเหรียญ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ได้อีกประมาณเกือบประมาณเกือบสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ แล้วถ้าเกิดเราได้ตรงกลางหรือเราออกไม้กว้างขึ้นเราก็จะได้ขึ้นแต่ว่า เอส แอล เราตื้นเนาะทุกอย่างเรามี เอส แอล เราคุมกันหมดเลย แต่อันเนี้ยวันที่เขามาเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามาแป๊บเดียวเอง สองศูนย์เก้า เนาะก็ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็คืออันนี้แชร์ไอเดียเฉยๆว่าใช้ time frame ใหญ่คุมมันง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก่อนอื่นเรามาดูกราฟดีกว่าเนาะพูดพูดเยอะเดี๋ยวมันเป็นน้ำอ่าก่อนอื่นเราดูแท่ง week ก่อนเนาะ week week เป็นยังไงเอ่ย week ก็คือเนี่ยเขาเขาเขาอันเนี้ยเขา firm ลง เสร็จปุ๊บอันนี้ก็ดันมา firm ขึ้น เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย week ให้มองแถวนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณพันเก้าพันเก้าเจ็ดสิบกว่าเนี่ยอย่าหลุดเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดสิบกว่าอย่าหลุด เพราะถ้าหลุดเนี่ยน้องมองแถวแถวครึ่งแท่งนี้แล้วนะ แถวพันเก้าร้อยหกสิบไม่หลุดหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ย ก็เป็นของ week เนาะแล้วก็ตัว week เนี่ยคือ oscillator อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเริ่มเริ่มเบียดเบียดละไปไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆอ่ะก็ยังเป็น sideway เหมือนเดิมเลยเนี่ยไม่ได้ไปไหนเนาะเดี๋ยวใช้ เอส เอ็ม เอ ดูนิดนึงเนาะประคอง week เนาะก็น้องใช้เส้น ห้าสิบ วันเนาะเป็นแนวรับเนาะก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าเก้า แล้วก็เส้น ยี่สิบเอ็ด วันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าแปดสอง ก็จะตรงกับเป้าลงของ เอช โฟร์ ที่เราทำกันไว้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดหลุด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้า หรือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ อีกไม่ต้องคิดมากเลยรู้เลยว่าลงมาครึ่งแท่งก่อน หนึ่งแปดแปดสอง แน่นอน ตรงนี้แล้วก็อาจจะปิด gap หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงอย่าหลุดเส้น สองร้อย วันก็พอเนาะ week เนาะแล้วน้องใช้ trend line auto เนาะพี่ๆมันก็ยังเป็น sideway up อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยก็คือจุดวัดใจและประมาณ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หนึ่งเก้าแปดห้า ง่ายๆ คืออย่าหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เนาะตรงนี้เนาะก็ยังยังสวยอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ต้าน week น้องใช้ตาม trend line เนาะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เนาะใช้ตาม trend line ไปก่อน เพราะว่าเราเล่นไม่ได้เล่นใหญ่ขนาดนั้น เราเล่น เอช โฟร์ ก็นานแล้วนะพี่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู time frame day กันอ่า time frame day ก็ยังเป็นเทรนขึ้นเนาะ regression บอกว่ายังเป็นเทรนขึ้นอยู่ก็ของ day เนี่ย มันจะมีอีกเป้าหนึ่งที่ว่ามันตรงกับ เอช โฟร์ คือเราทำไว้คือ หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็ day เนี่ยอย่าอย่าหลุด หนึ่งเก้าเก้าห้า เนาะแต่ว่าถ้าหลุดตรงเนี้ย เจ็ดสอง คือมีหัวขาลงเลย หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็จะเป็นรับรับรับจุดเด้งของ เอช โฟร์ ที่ทำไว้แต่ day เนี่ย Sto มัน oversold ไงก็ตราบใดถ้า oversold ยก low ก็จะดีดรอบหนึ่งเนาะทีนี้เราก็ค่อยค่อยมาดูอีกทีหนึ่งส่วน day เนี่ยเดี๋ยวเอารับ day จะอยู่หนึ่งประมาณ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วกัน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ต้าน day น้องให้ไว้ที่ สองศูนย์หกแปด หมายความว่า ถ้าเขายืนแถวแท่งนี้ได้สองศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ ได้เนี่ย ต้านต่อไปก็จะอยู่ประมาณ สองหนึ่งสี่เก้า สองพันหนึ่ง กว่า แต่น้องมองให้แค่ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด กับ สอง สองพันแปดสิบ นิดๆที่ว่าเราทำกันเอาไว้เนาะไม่ไม่ไม่ได้มองถือไกลขนาดนั้น เพราะว่าทองมันยังไม่ชัดเจนมันยังมีข่าว วันที่หนึ่งกุมภาเนาะวันพฤหัสกลางคืนหรืออะไรเนี่ย ที่เราดูกันว่ายังเป็นข่าวต่อเนื่อง แล้วก็เดี๋ยวใช้ SMA หน่อย SMA ของ Day อ่ะเขามามีแนวรับก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าหกสาม เนาะห้ามหลุดเนาะถ้าหลุดของ Day ก็ ลงล่างเลยอาจจะปิด gap ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าทองชอบเล่น gap ทิ้ง gap ไว้หลายวัน เนาะประมาณนี้ก็ยังเป็น trend trend ขึ้นอยู่ ของ Day แต่ถ้าเกิดว่า เขาหลุดเนี่ย โครงสร้างเขามันก็คล้ายๆแล้วเนาะถ้าเกิดเขาขึ้นมาไม่ผ่านตรงเนี้ยไม่ยืนต้านที่เราคุยกันอะมันจะเป็น คิว เอ็ม น้องก็ จำได้ไม่หมดหรอกครูพักลักจำก็หมายความว่า ถ้าหลุดตรงนี้ หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยเขา pull back แน่นอน pull back จะเป็นข้อตรงนี้เนาะให้รู้ว่าไปล่างแน่นอน คือถ้าหลุดตรงเนี้ย เราเล่นเด้ง sell เลยใน time frame day เนาะเล่นเด้ง sell เนาะ โอเค time frame เอช โฟร์ กันไปไวๆเนาะ เอช โฟร์ ยังเป็น เอช โฟร์ เป็นเทรนลงเนาะ ใช้ตัว Auto Regression แล้วก็ดู Oscillator เนี่ยคือ อาร์ เอส ไอ ยังไม่แตะ Oversold เลย เพราะฉะนั้นมันมันมีโอกาสที่ขึ้นไปทำ bear div แล้วก็จะลงใหญ่ๆอีกชุดหนึ่ง เนาะแต่ว่าถ้าเป็น Sto นี่แตะแล้ว Overbought เนาะแล้ว Overbought คือ Overbought เอช โฟร์ ชุดเนี้ย ไม่ผ่าน high ด้วย ไม่ผ่าน high ก็จะลงรอบหนึ่งแล้วแล้วมันมีชุดต้นรอบ เอช โฟร์ ที่เป็นขาลงชุดนี้อยู่ ก็ยังใช้ชุดนี้ในการคุมเข้าเทรดอยู่นะคะ ก็วัดเลยปั้งเข้าไป ปึ๊บ เป้าคือที่เราคุยก็คือ เก้าสิบห้า กับ แปดสิบสองเนาะน้องก็จะวางเป้า เอช โฟร์ คุมไปก่อนเนาะ เก้าสิบห้า กับ แปดสิบสอง เป็นจุดเด้งนะ ถ้า เก้าสิบห้า น้องมองว่าเด้งเนาะเพราะว่าจาก สองพันเจ็ดร้อย ถ้าลงมามันมัน ไม่สมศักดิ์ศรีที่จะลงกระจึกกระจือเอา แปดสิบสอง ดีกว่า แล้วก็วาง cut ที่ low ไปก่อน วาง cut ที่ low ไปก่อนนะคะ ที่ตัว body เอาตรงนี้นะ เจ็ดสิบห้า เพราะว่า ปิด gap แน่ถ้าเกิดลงใน time frame ใหญ่เราเล่นประมาณนี้ ส่วน sell น้องก็เหมือนเดิม เอช โฟร์ น้องยัง ขายของแบบเดิมคือน้องขอให้แถว เอาจุดแรกก่อนนะคะ เอช โฟร์ น้องจะวาง cut ที่ตรงไหนเอ่ย น้องจะวางที่ หกสิบสอง หกสิบสอง แล้วน้องขออนุญาตวางที่ตัวครึ่งแท่งนี้ สี่สิบหก แต่คือมันมันไกลอ่ะเนี่ย ถ้า สี่สิบหก แล้วเอา หกสิบสอง ไกล พี่ๆต้องรอดูอาการเขาก่อนนะ ค่อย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  sell เพราะว่าถ้า sell สวยน้องให้แถวนี้ น้องเอาแค่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า น้องเอามาจาก พี พี ชุดนี้แหละ มันเป็นการใช้ body ต้านชนอย่างเงี้ย แล้วก็ สี่สิบหก พี่ๆต้องรอนะ เหมือน เก้าสิบสี่ เนี่ยมันห่างกันเยอะเห็นไหม เราต้องดูอาการก่อนนะพี่ๆ แบบไม่ใช่ว่าใส่เลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่ครึ่งแท่งเขาอาจเอาขยับหน่อยก็ได้ โอเค เอา สี่สิบแปด กับ ห้าสิบห้า ดีกว่าเนาะ ประมาณนี้เนาะมันจะสวยกว่า แล้วน้องอะกังวลตรงนี้นิดเดียวคือนิดเดียวคือปืบเห็นไหม เขาเล่นท่านี้ ถ้าเกิดว่าเขา หลุดตรงเนี้ย โอเค มันยังเป็นใน Channel Trade เรายังเล่นได้ตกได้เนาะ แล้วก็มารับตรงนี้ แต่นิดเดียวว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกล่ะปึ๊บเขาขึ้นมา เขาเบรกแล้วเขาลงมาเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นรับที่ไม่ควรหลุดแล้วนะคะ แถวประมาณ สามสี่สิบ แล้วไอ้ต้านตรงเนี้ยเขาอาจจะแค่มาชนนะพี่ๆ มาชนแล้วก็ย่อลงมาไม่หลุด เขาจะขึ้นไปหาเป้าบนตรงนี้เลย เพราะว่า ตราบใดตราบใดที่ยัง ยังไม่หลุดโลตรงเนี้ย ไอ้ชุดบนนี่มันยังอยู่นะ น้องยังเชื่อมั่นในชุดบนนี่อยู่นะ ที่ที่จะไปแถว สองหนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ย ยังมองยังมองว่ายังอยู่นะพี่ๆ เนี่ย เพราะนั้นตราบใดยังยังไม่หลุดไอ้เจ้าโลตัวเนี้ยยังยังมีโอกาสอยู่ แต่ถามว่ามันริบหรี่ไหมในระยะสั้นมันก็ เป็นโครงสร้างที่แบบไม่สวยแล้วเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยเนาะ เป็นโครงสร้างที่ไม่สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เราใช้ใช้ เอช โฟร์ ในการคุมเนาะ เอช โฟร์ คือต้องรอตรงนี้นะพี่ๆ ห้าสิบห้า สี่สิบแปด ยังยังยัง sell สวย แล้วก็ buy แถวนี้แหละ แต่ตอนนี้คือเหมือนเขาเล่นตีตีกรอบ น้องก็จะตี consolidate ตรงนี้ไอตัวตีกรอบตรงพื้นที่ไว้ให้ว่า กรอบก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า กับ สองพันหนึ่ง เนาะ และตรงนี้อยู่ตรงกลางพอดีเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าเกิดเขาขึ้นมาแถวนี้ปึ๊บ ไม่ผ่าน high ชุดนี้ sell ได้แล้วก็มาปิด ที พี แรกแถว สิบแปด แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงเลยเขาเลือกลง พี่ๆก็ buy ขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไม่หลุดตรงนี้เอาได้ อาจจะคงทำ divergence นะคะ ราคาทำ low แล้ว indicator ไม่ตามใน time frame ย่อย แล้วก็ ขึ้นมาปิดตามสั้นๆแถว สิบแปด ก่อน นอกจากเขาจะยืนได้แล้วค่อยถือขึ้นไป นี่คือตอนนี้มันต้องเล่นในกรอบเพราะเขารอข่าว เล่นใน Channel Trade ก็ได้ค่ะ แล้วจริงๆ ตรงนี้มันจะมีชุดลงของ time frame เอช วัน เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเจาะ เอช วัน อีกทีนึง เอช วัน ก็ยังเป็นเทรนลงอยู่เลยเนาะพี่ๆเนาะ แล้วพอเราดูรอบน้องน้องดูรอบ เอช วัน เนี่ย เนี่ย ยังไม่แตะ oversold เลยถ้าจะ buy น้องมองน้องอยากให้เห็นแตะ oversold ซะหน่อย อาร์ เอส ไอ เนี่ย แต่ Sto เขาก็ ทำทำทำ divergence นะ หมายความว่า เอ๊ะ ไม่ได้สิขอโทษค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้องดูผิด น้องดูผิด ทำ ไม่ทำค่ะไม่ทำน้องดูผิด ขออภัยด้วยนะคะ แต่มันจะมี หัวขาลงชุดตรงเนี้ยอยู่ สวิงเนี่ยวัดชุดใหญ่ไปเลยเนาะว่าเป้าเขาอยู่ตรงไหนเราจะได้วางแผนหน้าเทรดได้ น้องก็ติดใช้พวกเนี้ยค่ะบ้านๆปึ๊บ มา นี่เป้าอยู่ที่ สองพันสอง กับ สองพันเจ็ด นั้นเราจะวางใน time frame ย่อยเสี่ยงนะพี่ๆต้องต้องต้อง ต้องดูดูพอร์ตให้ดีนะว่า โอเคเขามาตรงนี้แล้วเราเอาได้แต่ว่าเราต้องเห็นการกลับตัวนิดนึงก่อนเพราะว่าถ้าเขาหลุดเนี่ย สองพันสอง อีกนิดเดียวจะถึงแถว อ่า พันเก้าแล้วอะ พันหนึ่งเก้าเก้าสี่นั้นน้องน้องน้องให้ให้ดูประเมินแถวนี้นะว่า สองพันสาม หลุดก็ ไม่นะเพราะว่ามีโอกาสลงเนาะ หรือว่ามันจะต้องมีการเข้าเงื่อนไขตรงอื่นก่อนเนาะ ปึ๊บแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันในรอบรอบรอบสั้นเนี่ยสมมติเขาเบรก เราก็วัดขึ้นไปก่อนเพราะว่า Sto มันเตรียมดีดแล้วไงพี่ๆน้องก็กังวลใจกลัวแบบ จะโดนก็จะวางใน time frame เอ็ม สามสิบ ทั้งหมดนะคะพี่ๆให้เส้นน้ำเงินคือ เอ็ม สามสิบ นะ แบบคือเล่นสั้นนะพี่ๆแบบยาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วก็ขออนุญาตคัดจากตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้ายืนตรงนี้ได้มันก็คงจะไปแล้ว นั้นแผนเนี่ยเดี๋ยวเราดู เอ็ม สามสิบ จะใช้ เอ็ม สามสิบ คุมนะพี่ๆ ถ้าเราจะใช้ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ เนี่ยพอใช้ trend line มันเป็นเทรนขึ้นเนาะแล้วก็มันมี พี เอ buy confirm แล้ว แต่น้องคิดว่ามันยังไม่ไปหรอกเพราะว่า คืออาจจะต้องลงมาอีกอีกอีกจังหวะหนึ่งมันจะมีชุดตรงนี้ที่เป็นชุดต้นรอบลงของเขาอยู่ว่าถึงไหม เนี่ยเป้าเขาอยู่สิบสองเห็นไหมคะ นั้นแต่น้องไม่ได้มองว่าสิบสองจะรับอยู่เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้เป็นไส้ก็เลยมองเอาที่ สองพันเจ็ด สองพันหก แล้วกันจุดเด้งดีกว่าเนาะ ก็ถ้าเกิดพี่ๆจะ sell ใน เอ็ม สามสิบ อ่ะน้องขอขอเห็น Sto overbought ปึ๊กแล้วก็ อาร์ เอส ไอ overbought sell ปลอดภัยเพราะ เอ็ม สามสิบ ย่อยมันจะเล่นอยู่ในระหว่าง สองพันยี่สิบหก กับ สองพันสิบหก เนาะสิบเหรียญเนี่ยสิบเหรียญรอเบรกเพราะฉะนั้น ตีปิงปองในนี้ได้ไหมได้ แต่น้องไม่แนะนำเนาะถ้าจะ sell ก็รอก่อน overbought เขาอาจจะขึ้นมาแถวเนี้ย แถวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ให้พี่ๆอีกครั้งแล้วทรงมันเป็นแบบ จังหวะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ที่ว่ามันมันต้านแข็ง supply ตรงเนี้ยแล้วก็ไม่ผ่านเดี๋ยวเขาจะลงล่าง นั้นน้องขออนุญาต ทำอีกชุดหนึ่งให้ใน เอ็ม สามสิบ เนาะ จะซ้อนทับซ้อนกันไหมไม่ไม่ต้องดีกว่าเอางี้ อ่า จังหวะนี้ มาก็เอานะพี่ๆให้แค่เส้นเดียว จังหวะเดียวเส้นส้มคือยี่สิบสาม ถ้ามาก็เอาเนาะไม่มาก็ไม่ไม่ต้องไปไปไปยุ่งกับเขา เพราะว่าเนี่ยจังหวะคือน้องมองว่ามันลงได้อีกนะ จังหวะคือตรงเนี้ยไม่น่าจะรับอยู่แล้วด้วย อันนี้คือว่า เอาจังหวะให้เห็นว่าโอเค ถ้าเกิด อ๋ออ๋อถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วอ่ายังยังไม่ผ่านใช้ได้อยู่ใน channel ตรงเนี้ย ในกรอบสี่เหลี่ยมชุดนี้อัน ชุดเล็กชุดเล็กน้องให้เป็นสีเขียว สีสีม่วง นี่เนาะก็จะเป็นแผนประมาณนี้ เดี๋ยวเราใช้ เอช โฟร์ เนาะจังหวะเราจะได้ดูเนาะว่าเราจะเอาตรงไหนได้บ้างกราฟจะ เยอะหน่อยนะคะ ก็คือถ้า เอช โฟร์ เอช โฟร์ เนี่ยเราจะรอ sell ตรงนี้ ขอเห็น อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป overbought อีกทีหนึ่งแถวนี้มีโอกาส แล้วก็อาจจะลงมารับแถวนี้ ตรงนี้คือจุดที่สวยมากคือโอกาสแพ้ยากตรงตรงนี้เนาะ ตรงนี้แพ้ยากยังไงก็เด้งเนาะหลับหูหลับตา แล้วก็ตรงนี้เป็นจังหวะเล่นตีปิงปอง sideway ก็ มองว่า เอส แอล น้อย อาร์ อาร์ คุ้ม เอส แอล แค่ประมาณสามเหรียญสี่เหรียญแต่ อาร์ อาร์ ก็คือประมาณสิบเหรียญได้ อันนี้ก็เหมือนกัน อาร์ อาร์ ก็ประมาณสิบเหรียญได้คุ้ม ส่วนในกรอบชุดตรงนี้ เห็นไหมพอเราดูใน time frame ใหญ่แล้วมันไม่น่าเล่นเนาะมันอยู่ตรงกลาง ขนาด เอช วัน ก็ยังไม่น่าเล่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเอาแค่เล่นสั้นนะคะ ใครเป็นสายเล่นสั้นอ่ะ ก็คือตอนเช้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าตื่นเช้าเนาะเขาแตะบอสเขาคงจะมาแถวๆเนี้ย แล้วเอานี้ เอส แอล นะคะ เพื่อปิด ที พี ลงมาหาข้างล่าง นี่คือเคสที่หนึ่งในคนตื่นเช้า แต่ถ้าเกิดตอนเช้าเนี่ยเขายึกยักแล้วเขาลงเลย เอาของเลยค่ะ ง่ายสุดเลยแล้วก็ขึ้นไปจะไม่ผ่านต้านตรงนี้หรอกพี่ๆ แถวประมาณยี่สิบยังไงต้องลง มาทำขาอีกรอบนึงไม่หลุดโล ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นเล่นสั้นก็คือ รอรอกรอบหน่อย เดี๋ยวน้องขยับกรอบให้ เนี่ยแหละตอนเช้าน่าจะอยู่ในกรอบตรงนี้แหละค่ะ ในกรอบตรงเอาเอาเราเอาตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยไม่หลุดตรงนี้อ่ะ เล่นในกรอบตรงนี้ channel นี้ไปก่อนเนาะตอนเช้าเล่นตีปิงปองได้ แต่ว่าไม่สวยนะ เสี่ยงนะมันสั้นนะมันดูสิแบบ เอาเรา buy สิบแปดเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดเราก็ต้องปิดเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดเราก็ต้องรอเป็นบ่ายก็ประมาณห้าเหรียญสิบเหรียญสำหรับคนออกไม้ใหญ่ไงน้องน้องมองอันเนี้ยคือคนออกไม้ใหญ่เล่นได้ แต่คนออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันไม่คุ้ม มันต้องมารอเป็นกรอบข้างนอก ก็จะเป็นแผนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่พี่ว่าวันนี้พูดนาน เดี๋ยวแถมแถมแถมตัวนี้หน่อย บี ที ซี น้องทำไว้หลายวันแล้ว คิดว่ามันน่าจะได้ ใช้งานเนาะ บี ที ซี น้องทำแบบนี้นะพี่ๆ ก็คือเป็น day เป็นภาพ day ก็ลองทำดูเนาะเผื่อว่าจะโอเค ใช้ เอช โฟร์ คุมนะคะพี่ๆคือ น้องมองว่า บี ที ซี อ่ะ buy ได้แถวนี้ แถวนี้ แถวนี้ นี่น้องทำเอาไว้ เดี๋ยวปิด channel ก่อน ปึ้งมันลบ อ่า บี ที ซี เนี่ย เดี๋ยวเขาจะลงมา อีกสองโทนเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นไป เพราะนั้นเรารอ sell ตรงนี้ได้ สี่หมื่นหก สี่หมื่นห้า เนาะ แล้วก็ลงมาปิดแถว สามหมื่นเก้า แต่ถ้าเกิดเขาย่อลงมาทำฐานและยิ่งไม่หลุดตรงเนี้ย พี่ๆ buy เลยยังไงเขาจะกลับขึ้นไปข้างบน อันนี้ บี ที ซี เนาะ มา มาลองแชร์ไอเดียนำเสนอ ก็อีกตัวหนึ่งที่ทำเอาไว้แล้ว เราอยากอยากลองใช้งานเหมือนกันก็คือตัว อี ยู อาร์ แต่ อี ยู อาร์ น้องมองเป็น day เลยนะ น้องมองแบบนี้เลยนะพี่ๆ คือ อี ยู อาร์ อยากให้มองเด้ง sell เพราะว่าเนี่ยเขาทำเป็นหนึ่ง สอง สามหัวเนาะ หมายความว่าถ้าย่อลงมาตรงนี้ไม่หลุด เราเอาของ เอส แอล ที่ low แล้วก็ขึ้นไปปิดตาม เพราะเขาหลุดเทรนแล้วไงคะพี่ๆ แล้วเขาลงมาเขายังไม่ไป retest trend ที่เขาหลุดเลยเนี่ย ตรงเนี้ย หลุด หลุด หลุดแล้ว ปื๊ดเนี่ยเขายังไม่ retest เนาะ นั่นน้องมองว่าเดี๋ยวเรารอ sell แถวนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมาปิดที่จุดนี้ที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สอง แต่ถ้าเกิดเขาลงมาก่อนแล้วมีสัญญาณการกลับตัวเดี๋ยวเรา buy ขึ้นไปปิดข้างบน ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อี ยู อาร์ ก็ มาแชร์ไอเดียเนาะว่าน่าจะลงมาแล้วก็ขึ้นมาเป็น pullback แล้วก็ลงมาทำขา ถึงตรงนี้แล้วค่อยดีดขึ้นไปแรงๆ ก็ โชคดีเป็นของพี่ๆนะคะ ถ้าน้องมีเวลายังไงเดี๋ยวจะพยายามเข้ามาแชร์ไอเดียเทรด แต่ว่าแผนที่ทำคือเราจะเล่นด้วย ก็หมายความว่าน้องเล่นสามคู่แล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เล่นทองอย่างเดียว ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ